ซ้อนนิ้วคว่ำ นะคะขวาเหมือนเดิม นะคะคว่ำ ขวามือ พร้อมนะ ยกก้นล้มตัวเงยหน้านับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นะทำเรื่อยไป นะคะ5จุด ซ้อนนิ้วหงายซ้อนนิ้วคว่ำ ซ้อนฝ่ามือ
ซ้อนฝ่ามือ
เปิดประตูลมงี้สอน
นะ ไม่สอน นะ5จุดเหมือนกัน นะคะ ซ้อนนะซ้อนแล้วตั้งนะพร้อมยกก้นโน้มตัวเงยหน้านับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาปลายนิ้วลงนะคะ5จุดเหมือนกัน
สองมือเลยเหรอ
ซ้อนอ่ะ ซ้อนยังไงวะมีมือเดียวเลย
แหมคำถามแอนเฉย
ฮะ
มือเดียวอีก
ยังไงก็ต้องสองมือวะ
ซ้อนไม่สอง
นะมือขวาอยู่บนนะคะ5จุดขากลับซ้ายอยู่บน นะซ้ายอยู่บน
ขวาบนก่อน5จุดแล้วก็ซ้ายบน5จุด
ใช่นะคะตั้งมือให้ตรง อ้าวทวนกันบ้านมีอะไรบ้าง
มือนิ้วซ้อน ซ้อนนิ้วโป้งมือซ้อน
ซ้อนนิ้ว ซ้อนนิ้วหงายมือเรียงนิ้วคู่อะไรนะ ซ้อนนิ้วเอาขวาอยู่บนซ้อนนิ้วหงายมือ เท่าไหร่กี่จุด 5 จุดนะต่อไปก็คือ ซ้อนนิ้วกี่จุด5จุดต่อไปคืออะไร ซ้อนมือกี่จุด5จุดแล้วอีกกี่จุดขวาทับซ้าย5จุด ซ้ายทับขวา5จุดเหมือนกัน ข้างละ5นะ เวลาวันเสาร์อาจารย์จะสอบวันเสาร์นะ